สวัสดีค่ะมาพบกับสไตล์แล้วนะคะวันนี้สไตล์จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสีผมอีกเช่นเคยนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะสีผมสีแฟชั่นนะคะปี 2020 แล้วก็ 2021 นะคะสีหม่นเขียวยังมาแรงเหมือนเดิมนะคะเผื่อว่าใครๆที่ ดูสีผมอยู่ตอนนี้แล้วก็อยากทำสีด้วยตัวเองนะคะเรามาดูกันนะคะก่อนหน้านี้เคยพูดไปบ้างแล้วแต่วันนี้จะเอาสีที่เพิ่งออกมาใหม่นะคะมาบอกเพื่อนๆเผื่อว่าใครอยากลองสีใหม่นะคะสีหม่นเขียวประมาณนี้นะคะ ประมาณออก แนวๆนี้เป็นแม่สีสีเขียวอันนี้แต่ว่าเราจะมาบอกเบอร์ สีที่เป็นของ ที่ใช้อยู่นะคะว่าสีหม่นเขียวเนี่ยมันต้องใช้เบอร์อะไรบ้างนะคะมีหลายเบอร์เลยทีเดียวแล้วแต่เส้นผมของคุณนะคะมีหลายระดับหลายเฉดนะคะทีเนี้ยเดี๋ยวสตาร์จะมาบอกนะคะว่ามีสีอะไรที่คุณสามารถที่จะเลือกหยิบเอามาใช้ได้ด้วยตัวเองนะคะวิธีผสมเดี๋ยวใส่ไว้ให้ในช่องคำอธิบายนะคะแล้วก็ตามมาดูกันนะคะว่าสีหม่นเขียวหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Matte นะคะหรือว่า MATT นะคะสีอันนี้เป็นสี เหมาะสำหรับคนเอเชียเพราะว่าคนเอเชียทำกันเยอะมากนะคะแล้วมันค่อนข้างที่จะ popular ไม่ว่าจะเป็นทาง โซน ที่เป็นผมดำฟิลิปปินส์เอเชียนะคะแล้วก็แถวเกาหลีอันนี้ก็ยังมีหม่นเทาหม่นเขียวนะคะเราจะมาพูดถึงสีนี้นะคะจะไม่รอช้าเราจะมาบอกคุณกันเลยนะคะว่าสีที่คุณสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะก็คือสีเบอร์617นะคะ611นะคะอันนี้เป็นออกหม่นเทาแต่ถ้าเราฟอกถึงแค่ระดับ7นะคะฟอกไม่ต้องขาวมากนะคะฟอกผมเดี๋ยวสตาร์จะใส่วิธีการฟอกผมไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อว่า คนไหนที่ยังไม่รู้วิธีการฟอกผมเดี๋ยวใส่ไว้ให้ในช่องด้านล่างในช่องคำอธิบายนะคะ แล้วก็มีสี612 618แล้วก็ 6.014 แล้วก็ 601 นะคะสีพวกนี้ฟอกอยู่ที่ระดับ 7-8 นะคะก็จะได้หม่นเขียวแล้วนะคะเดี๋ยวเอามาให้ดูแป๊บนึงนะคะทุกคน สี natural ที่เป็นความหม่น ของสีเขียวคือฟอกสีให้ได้อยู่ที่ระดับประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะไม่ต้องขาวมากเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าได้ระดับประมาณทองทองอันนี้ค่ะเราก็ใส่สีเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะเขาก็จะได้สีออกมามันก็จะเป็นหม่นเขียวนั่นเองนะคะนี่เลยนะคะสีที่เอามาให้ดูนะคะ อันนี้คือเราต้องฟอกก่อนนะคะ ใส่วิธีการฟอกไว้ลงไปดูในช่องรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Star ด้วยนะคะที่ Starbeauty Brighton มาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ มาดูว่า Star จะพูดถึงเรื่องอะไรแล้วก็สีแบบไหนนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ